นี่เรามาจัดค่ายน้ำท่วมหัวเอาตัวรอดนะครับเป็นค่ายที่นำนักเรียนนะครับจากสามโรงเรียนคือโรงเรียน วัดบ้านเผาในโรงเรียนวัดบัวหลวงนะครับแล้วก็โรงเรียนวัดปทุมทองนะซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับในตำบลเชียงรากใหญ่เนี่ยนะครับได้มา เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเอาตัวรอดนะครับเมื่อเกิดภัยพิบัติ
ยกของขึ้นที่สูง ข้อสองเตรียมอาหาร ข้อสามซื้อเรือ ข้อสี่เตรียมยา ข้อห้า สร้างสะพานทางเดิน
มองเห็นนะผมมองเห็นว่าการที่เราเราจะพูดเรื่องน้ำท่วมเนี่ยพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ก็ ก็ก็ก็ธรรมดาเพราะเขามีประสบการณ์มีอะไรแต่คือกำลังมองว่าถ้าสมมติทำกับเด็กเด็กเนี่ยคือคืออนาคตของชาติเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ตั้งแต่เด็กและเขาก็ สามารถที่จะไปพูดกับพ่อแม่ได้ว่าเขาได้อะไรนะครับเขาเรียนรู้เรียนรู้อะไรนะครับ ผมว่าชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์นะครับประโยชน์จากการที่ลูกหลานของคนในชุมชนเนี่ยนะรู้จักวิธีนะครับวิธีการเอาตัวรอดนะครับเพราะว่าคือก่อนก่อนเกิดภัยพิบัติเนี่ยเด็กจำนวนหนึ่งนะครับที่ไม่รู้ว่าเราจะอยู่อย่างไรเราจะทำอย่างไรเนี่ยก็เป็นภาระมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเกิดภัยพิบัติเนี่ยเด็กกลุ่มนี้นะครับก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับแล้วก็พึ่งพิงหรือว่าสามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้นะครับทำให้ชุมชนเนี่ยเขา ได้เตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนว่าทำให้ชุมชนเนี่ยเขาตื่นตัวเอ๊ะเด็กเขามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นความร่วมมือนะคะของสามโรงเรียนก็คือโรงเรียนวัดบัวหลวง โรงเรียนวัดปทุมทอง แล้วก็โรงเรียนวัดบ้านพร้าวในค่ะที่มาร่วมมือกันจัดค่ายเกี่ยวกับเป็นการเตรียมพร้อมรอรับ ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยใช้ชื่อว่าค่าย น้ำท่วมหัวเอาตัวรอด สิ่งที่ผอ.คาดหวังไว้นะคะว่าเมื่อนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก มาเข้าค่ายน้ำท่วมหัวเอาตัวรอด ในครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผอ.คิดว่าน่าจะ ตกตะกอนอยู่ในตัวเด็กก็คือความช่วยเหลือซึ่งกันและกันความเอื้ออาทร มีน้ำใจแล้วก็ มีความสัมพันธ์อันดีกันอย่างน้อยเขาก็จะได้รู้จักกันเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อยู่กันต่างแต่ละโรงเรียนแต่ตอนนี้มาอยู่ร่วมกันเขาก็จะได้รู้จักกันนะคะมีความเอื้ออาทรต่อกัน แล้วสิ่งที่ได้เป็นความรู้ไปก็คือ วิธีการที่เขาจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรหรือต้องทำตัวอย่างไรเมื่อเมื่อมีภัยมาหรือว่ามีความตระหนักว่าเขาจะต้องป้องกันไม่ให้ภัยเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เด็กเนี่ยเขาก็จะไปสื่อสารนะคะว่าเขาได้รับทราบอะไรอย่างไรมาแต่นี้จากการที่มาเข้าค่ายเนี่ยก็จะได้ปฏิบัติจริงการปฏิบัติตรงนี้แหละเขาจะสื่อถึงผู้ปกครองเขาจะแนะนำผู้ปกครองได้โดยตรงซึ่งคิดว่ามีประโยชน์มากกว่าที่ผู้ปกครองจะได้รับฟังสื่อเฉยๆนะคะคือเด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติจริงๆเลยนะคะ ซึ่งการที่มาครั้งนี้นะผอ.คิดว่าไม่ใช่มาได้รับความรู้อย่างนี้เรื่องเดียวนะคะเห็นไหมก็จะมีกิจกรรมบูรณาการนะคะเรื่องความสามัคคีเรื่องการช่วยเหลือกันเพราะว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยเวลาน้ำท่วมจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าต่างคนต่างอยู่เนี่ยไม่รอดแต่ถ้าเขาได้รู้จักกันเนี่ยอย่างอย่างปทุมทองมารู้จักกับบัวหลวงกับเขาในนะคะเวลาเกิดอุทกภัยจริงๆเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลือกันได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้รู้จักกันมากมายเท่านี้ฉะนั้นคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีน่าจะขยายไป ในรอบบริเวณที่น้ำท่วมที่ที่ในครั้งนี้